สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่อง Good Partner และนี่คือตอนที่สองของซีรีส์นี้ หลังไปเจอความลับเรื่องการนอกใจของสามีทนายชา ทนายฮันก็ได้แต่คิดว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับเธอตลอด เพราะก่อนหน้านี้ครอบครัวเธอก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน แม่ของเธอพาเธอมางานศพพ่อ แล้วก็มีปากเสียงกับภรรยาอีกคนหนึ่งของพ่อ ฝั่งเธอเพิ่งรู้ว่าพ่อเสียไปแล้ว แต่อีกฝั่งจงใจไม่บอกพวกเธอแต่แรก แถมยังไล่ให้กลับไปอีก ผลคือผู้หญิงสองคนของพ่อต่างก็ต้องร้องไห้ ทนายฮันไม่พร้อมเจออะไรแบบนั้นในตอนนี้ จึงเลือกที่จะเบี่ยงความสนใจทนายชาให้ออกห่างจากห้องพักใจไป เลขาแผนกยังคงเข้ามาทำงานร่วมกับทนายชาตามปกติ แจ้งเรื่องการนัดให้คำปรึกษาคดี วี ไอ พี ที่มีลูกชายสสเข้ามาเอี่ยว ทนายชาให้เลขาตามทนายฮันมากับเธอด้วย ลูกความในคราวนี้คือชายหญิงคู่หนึ่งที่เป็นเพื่อนกัน ต่างก็ต้องการฟ้องคู่สมรสอีกคนของตัวเอง ทั้งสองครอบครัวมักนัดไปตั้งแคมป์ด้วยกันบ่อยๆ ทั้งคู่สังเกตเห็นความผิดปกติของคู่ตัวเองมานานแล้ว แต่ก็มาชัดในการตั้งแคมป์ครั้งหนึ่ง เพราะหญิงฝ่ายโจทก์เห็นคาตาว่าสามีตัวเองกับภรรยาเพื่อนเป็นชู้กัน ตอนแรกก็ลังเลว่าจะบอกเพื่อนชายดีไหม แต่การไม่บอกคงแย่ยิ่งกว่า ทนายชาสอบถามลูกความทั้งสองถึงหลักฐานที่พวกเขามี แล้วแนะนำให้ฝ่ายหญิงเรียกจากสามีให้หนัก เพราะมันส่งผลต่อชื่อเสียงของสสพ่อสามี เดี๋ยวจะยื่นไกล่เกลี่ยให้ ก่อนทนายฮันจะแจ้งว่าจะดำเนินการแยกฟ้องคนละคดีไปเลย ต่อมาในการนัดกินข้าวข้างนอกกับทนายเฟรลี่ ทนายฮันสารภาพว่าเข้าไปส่องเว็บหางานมา ทำเอาอีกฝ่ายแทบสำลัก ถามว่าไม่ชอบคดีหย่าขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับเขาน่ะสนุกสุดแล้ว เหมือนได้ดูละคร ก่อนจะขออย่างจริงใจว่าอย่าเพิ่งลาออก สามเดือนที่ผ่านมานี่ทนายออกไปกลางคันหลายคนแล้ว วุ่นวายมาก ทนายชานี่งานอย่างยุ่งเลยนะ ดูแลคดีตัวคนเดียวหมด ลูกสาวแทบไม่ได้เห็นหน้า ลองทนอีกสักเดือนนะ อีกด้านหนึ่ง ทนายผู้ช่วยก็พยายามโน้มน้าวทนายชาให้ใจดีกับทนายฮันหน่อยเหมือนกันคือทนายชาเขาเคยเห็นแล้วว่าทนายฮันกำลังเขียนใบลาออก พอประกอบกับเรื่องที่เคยเจอกันตอนมหาลัยนั่น ก็ยิ่งมั่นใจว่าอีกฝ่ายคงอยู่ที่นี่อีกไม่นาน ทนายชาคิดว่าไม่ควรเปิดโอกาสให้ทนายฮันได้พูดอะไรด้วยซ้ำ จนทนายผู้ช่วยบอกว่าอย่าไปสร้างศัตรูเยอะนักเลย ในการพิจารณาคดีแรกของทนายหญิงทั้งสอง ทนายชากับทนายฮันไปว่าความเป็นฝ่ายโจทก์ร่วมกันเลย ทนายชาเปิดมาด้วยการระบุว่า เพราะโจทก์เป็นเพื่อนเพศตรงข้ามกัน เลยเห็นแก่คู่สมรสตกลงกันว่าหลังแต่งงานแล้วจะไม่มาเจอกันตามลำพังอีก แต่ไปตั้งแคมป์ด้วยกันทั้งสองครอบครัวแทน แต่คู่สมรสของโจทก์กลับไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน จึงต้องการยื่นฟ้องและเรียกค่าเลี้ยงดู ทนายฮันรีบพูดเสริมว่า เพราะทั้งสองครอบครัวใช้เวลาสุดสัปดาห์ด้วยกันตลอด ความเสียหายทางใจนี่ยิ่งกว่าคู่สมรสก่ออาชญากรรมอีก ขอให้ศาลพิจารณาจุดนี้ด้วย ผู้พิพากษาให้เปิดหลักฐาน มันคือภาพจากกล้องหน้ารถตอนจำเลยทั้งสองแอบไปที่โรงแรมด้วยกัน จำเลยฝ่ายชายอ้างกับภรรยาที่เป็นโจทก์ว่าจะไปออกกำลังกาย แล้วก็ขำคิดค้ากันว่าก็มาออกกำลังกายจริงๆ ฝ่ายทนายจำเลยยอมรับว่านั่นคือภาพที่ทั้งสองเข้าไปในโรงแรม แต่ก็เพราะเป็นเพื่อนไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางเพศ ทนายชารีบแย้งว่าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์เลยว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ทางเพศเพื่อบ่งบอกการกระทำผิด แค่แสดงตัวว่าเป็นคู่รักกัน จากนั้นก็มีเสียงดังปั้งแทรกขึ้นเป็นจำเลยฝ่ายชายลูกสสที่บอกทุกคนตรงๆเลยว่าเขากับจำเลยหญิงอีกคนรักกันจริงเมื่อทนายชาบอกให้ศาลช่วยบันทึกคำสารภาพตะกี้ด้วยเขาก็บอกเออบันทึกไปเหอะแล้วตอบคำถามศาลว่าถ้าจะเรียกว่านั่นเป็นความสัมพันธ์ชู้สาวก็เรียกไปแต่พวกเขาคบหากันอย่างจริงใจไม่มีอะไรต้องอายก่อนจะกลับไปนั่งลงแล้วมองทนายชาตาขวางเลยทนายชาถามจำเลยหญิงว่ายอมรับแบบเดียวกันไหมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตรงนี้ต่อไปไกล่เกลี่ยนอกศาลเลยดีกว่าจำเลยหญิงเห็นด้วยแต่จำเลยชายที่เป็นลูกสสเนี่ยไม่เขาจะหย่าแต่ไม่ให้สิทธิ์เลี้ยงดูบอกว่าจะเลี้ยงลูกเองทนายชาต้องแทรกว่าตอนนี้มันคือคดีที่เขาเป็นจำเลยคนที่สองเรื่องสิทธิ์เลี้ยงลูกต้องไปว่ากันในคดีที่เขาเป็นจำเลยคนแรกแต่ลูกชายสสก็ยืนยันว่าจะเลี้ยงลูกของฝ่ายหญิงด้วย จำเลยหญิงดูกังวลแต่ก็เอออตามลูกสสไปผู้พิพากษาเลยสรุปว่าเดี๋ยวจะนัดไกล่เกลี่ยต่อไปโดยมีฝ่ายโจทก์คู่สมรสทั้งสองเข้าร่วมด้วยหลังจบศาลทนายชาจงใจไปพูดทิ้งท้ายกับทนายฝ่ายจำเลยไว้บอกทนายฮันที่สงสัยว่าเดี๋ยวคราวหน้าก็รู้เอง หลังเลิกงานทนายฮันยังทำงานอยู่นึกหงุดหงิดการสื่อสารของทนายชาก่อนหน้านี้พอดูคลิปสัมภาษณ์ทนายยาไปก็ยังได้เจอหน้าทนายชาอีกเจ้าตัวบอกถึงข้อเท็จจริงว่าชู้มักจะเป็นคนใกล้ตัวแต่บางรายก็ใช้เวลานานมากกว่าจะรู้ว่าถูกนอกใจดูเข้าใจเรื่องชีวิตคู่ดีมากจนพิธีกรแซวว่าสามีเธอคงโกหกเรื่องนี้ไม่ได้แต่จากสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าทนายชาเองก็ยังไม่รู้ตัวนะทนายฮันลังเลว่าจะบอกเรื่องนี้ไปดีไหมเลยลองเนียนไปปรึกษากับทนายเฟรนลี่หลังเลิกงานอ้างว่าเป็นเรื่องของคนรู้จักอีกทีอีกฝ่ายบอกว่าก็ต้องรีบบอกสิจะเสียเวลากับคนทรยศไปทำไมคนมีอีกตั้งเยอะแยะเลือกผิดก็แค่เลือกใหม่นี่ แต่กลายเป็นว่าพอทนายฮันตัดสินใจจะบอกทนายชาอีกฝ่ายดันพยายามสกัดเธอไว้เพราะหลงเข้าใจว่าจะบอกเรื่องลาออกแล้วเฉลยที่ทำให้คาใจก่อนหน้านี้ว่าต้องการบอกฝ่ายจำเลยเป็นนายให้เสนอเงินเยอะหน่อยเพื่อแลกกับชื่อเสียงสสพ่อจำเลยทนายฮันแย้งว่าการแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูนี่ไม่น่าใช้เงินมาช่วยได้ในขณะที่ทนายชาเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เงินแก้ไม่ได้ทนายฮันกลับเชื่อว่าสิ่งที่เงินแก้ไม่ได้คือความรู้สึกของคนแต่นั่นดันทำให้ทนายชาเข้าใจไปว่าการขึ้นเงินเดือนไปก็ไม่ช่วยหยุดการลาออกของทนายฮันซะงั้น ในการนัดไกล่เกลี่ยทนายชาเป็นตัวแทนฝ่ายโจทก์ชายยื่นข้อเสนอก่อนโจทก์ของจำเลยหญิงเสนอเงินหนึ่งร้อยล้านวอนให้แต่สิทธิ์ในการเลี้ยงดูต้องเป็นของตัวเขาและต้องการค่าเลี้ยงดูอีกเดือนละห้าแสนวอนจำเลยหญิงที่เป็นภรรยาบอกว่าเงินจำนวนนี้มันไม่พอและเธอต้องการสิทธิ์ในการเลี้ยงดูด้วยเลยโดนสองทนายหญิงของเรากดดันไปสามีที่เป็นโจทก์ยังบอกอีกว่ามองหน้าลูกแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเมื่ออีกฝ่ายบอกว่าลูกขาดเธอไม่ได้ก็สวนไปว่าเธอต่างหากที่ขาดลูกไม่ได้น่ะ จากนั้นจำเลยฝ่ายชายลูกสสก็ให้ทนายตัวเองยื่นข้อเสนอไปว่าเพราะเขาต้องการสิทธิ์เลี้ยงดูทั้งลูกตัวเองและลูกของอีกฝ่ายเลยจะเสนอทรัพย์สินที่มีมูลค่าถึง สองพัน ล้านวอนให้ฝ่ายโจทก์ไปโดยที่อีกฝ่ายไม่ต้องให้อะไรกลับมาเลยคือไอ้เงินร้อยล้านวอนที่เสนอให้เมื่อกี้ก็ไม่ต้องโจทก์ฝ่ายชายไม่พอใจอย่างมากเพราะนี่หมายถึงการใช้เงินซื้อตัวลูกเข้าไปบอกให้เพื่อนโจทก์หญิงอีกคนที่เป็นภรรยาลูกชายสสพูดอะไรบ้างแต่อีกฝ่ายดูไม่เอาด้วยเพียงแค่บอกให้เพื่อนเงียบไปสามีจำเลยที่เป็นสสยังเสริมอีกว่ากำลังคิดเรื่องโรงเรียนนานาชาติของลูกที่เธอเคยบอกอยู่ด้วย แต่คนที่เงียบไม่ไหวก็คือทนายฮันของเรานี่แหละใส่ไปด้วยความเดือดว่าจู่ๆลุงป้าตัวเองก็กลายมาเป็นพ่อแม่แบบนี้จะไม่ทำให้พวกเด็กๆสับสนเหรอนี่มันการทารุณกรรมศาลไม่ควรอนุญาตทนายชาต้องส่งสัญญาณให้หยุดจนมือแทบจะเป็นระวิงเพราะนี่มันไม่ดีกับการต่อรองผลตอบแทนแน่ก่อนจะบอกทุกคนไปว่าทางนี้ต้องการเวลาในการพิจารณาข้อเสนอขอเวลา สองสาม วันเดี๋ยวจะให้คำตอบก่อนจะหันไปมองหน้าทนายฮันแบบมีความในใจเป็นหมื่นล้านคำสุดๆทนายฮันยังคงกลับมาวีนทนายชาต่อว่าการไกล่เกลี่ยนี่มันไม่เข้าท่าเลยแต่ก็โดนทนายชาสวนว่าเป็นตำรวจเป็นนักสังคมสงเคราะห์หรือไงโจทก์ฝ่ายชายไม่ยอมรับและโจทก์ฝ่ายหญิงคิดเหมือนกันเหรอเป็นคนที่คิดอะไรได้ง่ายจนน่าอิจฉาทึกทักเอาเองว่าสิ่งที่คิดเป็นความจริงถ้าภรรยาที่เป็นโจทก์เกิดยอมรับข้อเสนอล่ะนั่นแปลว่าเธอเป็นคนไม่ดีเหรอจากเรื่องโรงเรียนนานาชาติก่อนหน้านี้อาจยอมเพราะเห็นแก่ลูกก็ได้แต่ทนายฮันยังคงเชื่อว่าคนเป็นพ่อแม่จะไม่เลือกเงินเด็ดขาดเถียงทนายชาว่าเพราะเป็นตัวแทนลูกความนั่นแหละถือมีหน้าที่ต้องอธิบายเรื่องแผลใจเด็กกับผลกระทบการไกล่เกลี่ยแต่ทนายชาก็บอกว่าโจทก์น่ะเขาน่าจะเข้าใจเรื่องแผลใจลูกได้ดีกว่าทนายฮันอีก ทนายฮันกลับมาบ่นเรื่องนี้กับทนายเฟรลี่แต่อีกฝ่ายคิดว่าถ้าไกล่เกลี่ยได้เงินมาเยอะมันก็ win-win นี่อย่าอินเกินเบอร์เลยอันนี้มันยุ่งไม่เข้าเรื่องแล้วต่อไปคนที่ลำบากจะเป็นตัวทนายฮันเองนะก่อนจะพาไปถามความเห็นเรื่องคนรู้จักมีชู้จะบอกไหมกับทนายผู้ช่วยแต่รายนี้บอกว่าเขาจะเก็บเรื่องนี้ไว้แล้วรอให้อีกฝ่ายได้รู้เองทนายฮันถือโอกาสถามว่าที่ปรึกษาทางการแพทย์ที่เป็นสามีทนายชาเนี่ยมาสำนักงานบ่อยไหมเลยได้รู้ว่าจะมานานๆทีเพราะปกติทำงานอยู่คลินิกแถวบ้าน ในการนัดปรึกษาลูกความครั้งต่อมาทนายฮันกับทนายชายังคงยึดมั่นในแนวทางของตัวเองคือทนายฮันเห็นด้วยกับการแย่งสิทธิการเลี้ยงดูให้ถึงที่สุดในขณะที่ทนายชาอยากให้ยอมรับการไกล่เกลี่ยแต่ทักษะการโน้มน้าวของทนายชาเหนือกว่าทนายฮันมากบอกว่าการยอมรับข้อเสนอของอีกฝ่ายไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้ตัดสินใจให้ดีที่สุดในสถานการณ์ของตัวเองกันก็พอพวกเธอในฐานะทนายจะว่าความให้ไปตามนั้นเอง แล้วในการไกล่เกลี่ยตัดสินลูกความฝ่ายโจทก์ทั้งสองก็ตกลงรับข้อเสนอจากฝ่ายจำเลยหลังเซ็นยอมรับผลการไกล่เกลี่ยแล้วโจทก์ฝ่ายชายก็ร้องขอภรรยาตัวเองทั้งน้ำตาว่าช่วยเลี้ยงลูกให้ดีบอกว่าที่พ่อหายไปเพราะต้องย้ายไปใกล้ที่ทำงานและอย่าบอกความผิดของเธอให้ลูกรู้ภรรยารับปากไปก่อนจะขอโทษอีกฝ่ายด้วยน้ำตาคลอเบ้าในขณะที่คู่ลูกชายสสมีแต่ความเงียบมีเพียงภรรยาฝ่ายโจทก์ที่ดวงตาแดงก่ำนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ทนายฮันได้เห็นผู้หญิงสองคนต้องร้องไห้ ทนายฮันสงสัยว่าทำไมลูกความชายที่ตอนแรกไม่รับข้อเสนอถึงยอมตกลงในท้ายที่สุดทนายชาเฉลยว่าก่อนหน้านี้ส่งรายงานการตรวจสอบภายในบ้านไปให้แล้วลูกของเจ้าตัวก็บอกว่าอยากอยู่กับแม่แม่ต้องการเขาถึงอย่างนั้นทนายฮันก็ยังคิดว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีทนายชาเลยแจ้งให้ฟังว่าในความเป็นจริงต่อจากนี้นอกจากจะได้ทรัพย์สินเป็นของตัวเองแล้วโดยสิทธิการเข้าเยี่ยมที่ฝ่ายโจทก์หญิงได้รับจะทำให้ลูกเลือกอยู่กับแม่ส่วนลูกสสอีกเดี๋ยวก็คงยุ่งจนไม่สนใจแล้วตามกฎหมายไม่สามารถบังคับส่งมอบเด็กได้นี่แหละชัยชนะที่สมบูรณ์แบบลูกความได้ผลประโยชน์สูงสุดส่วนทนายฮันก็จะได้กระเป๋าใหม่แล้วทนายชาก็ให้คนขับพาไปที่ร้านกระเป๋าเลย ตอนเลือกกระเป๋า ทนายฮันยังคงลังเลว่าจะบอกเรื่องสามีทนายชาดีไหม ส่วนตัวทนายชาแวะไปเอานาฬิกาที่ซื้อให้สามีในวันครบรอบแต่งงาน เพราะเคยสัญญาไว้ในอดีต เธอนัดกับสามีที่โรงแรมเอาไว้ แต่อีกฝ่ายยังไม่กลับมาถึงบ้านสักที เขาบอกว่าให้ไปเจอกันที่โรงแรมเลย ส่วนทนายฮันกลับสำนักงานมาเอะใจที่เลขาแผนกถามว่าทนายชากลับไปแล้วหรือยัง แล้วยังคุ้นกระโปรงที่อีกฝ่ายใส่ เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดชั้นห้องพักใจในวันนั้น แล้วก็ยืนยันได้ว่าชู้สามีทนายชาคือเลขาจริงๆ ทนายฮันเดินเหม่อนึกถึงสมัยเรียนตอนที่เธอได้พบกับผู้หญิงอีกคนของพ่อเป็นครั้งแรก และตอนที่ลูกความหญิงเคยบอกว่าการไม่บอกเพื่อนเรื่องโดนนอกใจมันคงแย่ยิ่งกว่า เลยตัดสินใจเรียกทนายชามาบอกเรื่องนี้ แต่อีกฝ่ายดันบอกหน้านิ่งว่ารู้อยู่แล้ว รู้ว่าเป็นชู้กับใครด้วย สมกับที่เป็นคนสอนทนายฮันไปว่าไม่มีทางที่ภรรยาจะไม่รู้เรื่องสามีนอกใจ จะมีก็แต่หาหลักฐานมัดตัวไม่ได้อย่างแท้จริง และตอนที่สองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ